กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้กับ Lucky Return อีกแล้วนะเดี๋ยวไม่ได้ Lucky Piggy ทุน 1,000 บาทนะทุกคน วันนี้เราอยู่กับค่าย PG นะครับ ก็ Lucky Piggy เป็นเกมที่ต้องซื้อ feature ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะมาซื้อ feature นะ ตอนนี้ มีข่าวบอกนะทุกคน มีช่องสำรองนะทุกคน มี Lucky ปั่นยับนะครับ Lucky Slot X1 ครับมี Lucky Return V4 Lucky Return V3 V2 V1 นะครับ ประมาณนี้นะตอนนี้ โอเคมา เราจะซื้อ feature แบบถูกสุดเลยนะทุกคน แล้วทุนเรา1,000ใช่ไหมเดี๋ยวจะซื้อสัก225แล้วกันนะ เอาทุนที่มันแบบ ค่อนข้าง กลางๆนะครอบคลุมนะครับ มาช่วงนี้เล่นเวอร์ชันทุนน้อยกันนะครับทุกคน เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อย เฮ้ยโอเค225นะทุกคนมาดูกันว่าแตกเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้ 10%ไปแล้วนะ 20%แล้วครับ ไหลสวย สวยเพื่อนไหลไปก่อน ไหลไปก่อนไหลไปก่อน ไหลไปเลยสวยเงินครับ เอาฝามา ฝากับเลมอนเลมอนเลมอนสวยเลมอนดอกนี้แพงทุกคน ดอกนี้แพง210โอเคคืนทุนแล้วครับ สวยทุกคนเลมอนมานะ336 บาทนะทุกคนกำไรแล้วครับ กำไรมา110 บาทแล้วนะ ถือว่าเริ่มต้นได้ดีนะครับ โอ้ยเชอรี่เต็มเลย259โอเคกำไรเท่าตัวแล้วทุกคนเฮ้ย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  กล้าพอไหมที่จะไหลแรงกว่านี้ เชอรี่มาเชอรี่น้องกิฟน้องวายตัวเองก็ได้ไม่เป็นไรโอ้ยทุกคนไหล เฮ้ย ไหลจากทุกคนเปิดแรกมามันเอาเรื่องเลยนะ เฮ้ย497 บาททุกคนโอ้โห บวกมา6บวกมากี่เท่าวะ บวกมา4 เท่าแล้วทุกคน สองสุดท้ายมาจะจ่ายไหม ไม่จ่ายก็ไม่ว่าเลยนะครับเพราะว่า เปิดซื้อ200เนี่ยจ่าย840เนี่ย คือมันแจกมากนะทุกคน คิดดูถ้า คิดถ้าว่าถ้าซื้อ20,000แล้วมันแจก80,000ทุกคนว่ามันแจกไหมเออนะถ้าเทียบกับทุนเยอะนะคือมันดูออกนะว่ามันแจกนะ โอเคเดี๋ยวเราไปต่อเลยนะเพราะว่า ยังไม่หนำใจเลยทุกคน ยังไม่หนำใจเลยนะครับ ทุน1,600เดี๋ยวเราจะแบ่งซื้อสองไม้แม่งไปเลย แบ่งซื้อสองไม้แม่งไปเลยครับ เท่าไหร่เดียว โอเคซื้อ750กัน มา ไหนๆก็ดวงดีแล้วเราก็ใส่ไปเลยแล้วกันนะ ไปครับลุย หมุนแรกมาโหสวยเพชรเชอรี่โอ้โหแต่ ตัวคูณน้อยหน่อยทุกคนไม่เป็นไรตัวเคกับฝามาแทนนะ ตัวเคกับฝามาแทนเงินเจ สวยครับ187 บาทดอกนี้เราซื้อ750นะทุกคน เปิดหมุนแรกแล้วก็ จ่ายมาครึ่งหนึ่งนะทุกคนเกือบครึ่งแล้วนะครับ โคตรเอาเรื่องเลย เฮ้ยอย่าบอกดิ ตอนนี้เท่าไหร่32ครับโอเคตัวคิวมาคูณ5 37.50 สตางค์ครับเงินจ่ายคูณ6 180 บาทก็มาดิ โอเคขาดอีก200เราจะได้คนกับเปิดนี้คืนแล้วนะครับ มาอีก4หมุนโอเคเพชรกับเลมอนครับทุกคน415โอเคเปิดนี้บวกครับได้วายเพิ่มมาตัวนึงนะเท่ากับได้รอบหมุนเพิ่มมาครับได้รายจ่ายเพิ่มมาด้วยนะเยอะนะทุกคน โอเคเปิดนี้535 บาทครับเหลือ5หมุนชิวๆเลยทุกคน เหลือ5หมุนชิวๆเลยแล้วเราบวกมาแล้วด้วย ชิวเลยตอนนี้ เอาที่อย่าว่าวดิฮัลโหลเฮ้ยเต็มเลยทุกคนเต็มแผงกล่องนี้738เฮ้ยเพชรเฮ้ยเพชร3,000เชี่ยได้เลิก คนผมได้เลิกเลย โคตรสุดทุกคน โคตรสุด2เปิดเท่านั้นทุกคน3,800 2เปิดเท่านั้นทุกคนเชื่อ เอาเรื่องว่ะ โอ้โห โอ้โห 5,089 บาททุกคน9หมุนนะครับที่โคตรเอาเรื่องเลย ไอ้เชื่อเราเอามาเท่าไหร่วะเรามา9เอาเรามา1,000นะตอนนี้ผมมา5,000แล้วนะโอเคเดี๋ยวซื้อต่อเลยแม่งเลยนะทุกคน ซื้อดีวะ โอเคไปเอาทุนเอากำไรมาต่อยอดนะครับถึงมันจะเจ๊งเปิดนี้แต่เราก็ยังบวกอยู่2,700นะทุกคน ไปครับเลย เอาใช่เพื่อน อย่าว่าวดิ อย่าว่าวดิเพื่อน โอเคเพชรมาแล้วดอกแรกเลยแต่ว่าตัวคุณไม่มีนะเสียดายมากเชอรี่มาคูณ2ครับ192 บาทนะ เอาหน่อยเพื่อนซื้อ2,200นะเฮ้ยตามอยู่1,800ครับตอนนี้ โอเคเพชรมาเพชรเลมอนเต็มแผงทุกคนดอกนี้1,210 บาทโอ้ยเสียดายตัวคูณนะครับตัวคูณยังน้อยอยู่นะเสียดายมาก ออกเกมค้างครับทุกคนอะไรครับเนี่ย โอเคครับมาแล้วโอเคเพชรมาเพชรมาย้ำนะ300 บาทถ้วนครับ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเค เดี๋ยวตามหมุนนะตามอยู่200ไม่เป็นไร ถึงมันจะเจ๊งก็เจ๊งน้อยนะทุกคนสติเรานะครับเจ๊งน้อยดีกว่าเจ๊งมากนะโอเคได้เพิ่มมา2หมุนทุกคน ได้ต่อครับได้เล่นต่อนะ แต่อย่าว่าวดิ โอเคเลมอนกับตัว A ครับคูณ5 750 บาทฝาคูณ6ฝาคูณ6 2,160 บาทเชียบวกแล้วทุกคนเปิดนี้บวก2,000แล้วนะ เหลือ2หมุนนะทุกคน เหลือ2หมุนครับ336 บาทนะตัว J 480 บาทตัว A มาคูณ9แล้วเพื่อน1,600เฮ้ยเชี่ย ขออภัยในคำหยาบทุกคนแต่ว่า จริงครับไม่เชื่อมันจะซื้อ3เปิดบวก3เปิดขนาดนี้นะปกติมัน เต็มที่บวกแค่2เปิดอ่ะ อันนี้คือบวกทุกเปิดนะคุณกำไรทุกเปิดเลยนะ เชี่ย บวกมา10,000นะทุกคน 10,100นะโอเคเดี๋ยว เรา bet ตัดเศษสัก พันไป1,100แล้วกันนะ เผื่อมันเข้าปีเกมนะทุกคน ไป กดเทอร์โบแบบไวๆครับตอนนี้มีข่าวมาแจ้งนะคนตอนนี้เดี๋ยวจะพักการลงช่อง Lucky V1 V2 ครับตอนนี้จะไปลงช่อง V3 แทนนะทุกคน Lucky Return V3 นะแล้วก็ Lucky Return V4 Lucky ปั่นยับนะทุกคน นี่คือชื่อช่องนะทุกคน Lucky ปั่นยับ Lucky Slot X1 นะทุกคนประมาณนี้นะ ไปรอติดตามได้นะทุกคน โอ้โหเชื่อไหลเฉยทุกคน จะเล่นปัดเสร็จแม่งบวกเฉยทุกคนโคตรงง <laughs> เกมนี้ประมาณนี้ดีกว่านะ Lucky Piggy กับค่าย PG นะคนโคตรเอาเรื่องเลยนี่คือมันไม่ใช่เกมใหม่นะเป็นเกมที่มาได้สักพักนึงนะ 2-3 เดือนนะแต่ว่ายังจ่ายดีอยู่นะผมว่าฟีเจอร์มันโอเคเลยนะครับ ก็ถ้าแขกลองติดตามเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะทุกคน ก็วันนี้ประมาณนี้ครับอย่าลืมไปติดตามช่องสำรองนะทุกคนก็ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะวันนี้ขอลาก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนไปแล้วบ๊ายบาย